สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะ ไปหาตาลนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ เรากำลังเดินมุ่งหน้าไปหาตาล คือเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าให้มา ให้มา ขวามือพ่อขุนนะคะ แล้วเราก็ไปซ้ายมือพ่อขุน <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินอ้อมไปทางขวามือของพ่อขุน เราจะได้รู้ว่า เราจะหาเพื่อนเราเจอไหมในวันนี้นะคะ เราเจอแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เราเจอเพื่อนแล้วนะคะ ได้ทำการส่งมอบของแล้วก็ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินวนรอบพ่อขุนสักรอบหนึ่ง
คือด้านหลังพ่อขุนนี่ไม่มีคนเลย
ใช่ ใช่นี่คือหลังพ่อขุน
แน่นะคะ
แล้วข้างหน้าคือคนแน่นมากคือทุกคนแบบอยากจะถ่ายรูปกับพ่อขุนหมดเลยอย่างเงี้ย
ข้างหน้า เออ ถ่ายรูปบนหลังคิดในใจนะ อยากอยากจะใส่คุยมุ้งอีก ก็ดีนะเก๋ดี
ก็คือจะเอาอีกปริญญา
ก็โอเคนะ
เอาอีกนะคะ ปริญญาเอก
จะไม่รู้จะเรียนอะไร
ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วค่ะตอนนี้ เบื่อคนเก่ง